ผุดผ่องแผ้วพลา ด้วยความสาวไทย ผ่านช่องทางหนังแม่ ก็ชื่นใจ แต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจา ข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง นางแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า ตรงนี้มันมืดมองไม่เห็นหน้าป้าเยาเลย ให้หนุ่มสาวมา เออ เรียกมา ดาวโรย ผ่านช่องทางหนัง แม่ ก็เคยจำแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนางแววดาวสิ้นสุดหดสาวกลายเป็นข่าวกลับหน้า นางดาวเรืองเดินให้หนุ่มสาวมา เออเรียกมา ดาวโรยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะบทเพลงอ่า ดาวเรืองดาวโรยนะคะหนูขอแนะนำหนูขอ หนูขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุน แชมป์เท่าไหร่คะ ห้าสิบเก้า สมัยแล้วนะคะ แชมป์ดวลเพลงชิงทุน ห้าสิบเก้า สมัยนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะ โดยท่านผอดรสมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มา เวทีนี้นะคะ ขอบคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาร้องในวันนี้นะคะ ได้มาเจอกับพ่อพ่อแม่ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มากันเยอะมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้มาร้องเพลงในบ้านเกิดของตัวเองนะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรี ขอเสียงคนเมืองกาญหน่อยจ้า โอ้โหพลังคนเมืองกาญนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ รับฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่าคืนนี้เมื่อปีกายค่ะ